เห็นความไม่เที่ยงแผ่เมตตาเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบใช้สูตรดมของหอมแต่เห็นไม่เที่ยงเนี่ยใช้รัดนิ้วมือปุ๊บนิดเดียวถ้าโยมเห็นชั่วขณะจิตเดียวว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนรูปนามไม่มีอะไรเที่ยงนี่คือสุดยอดนี่คือการก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิแค่มีความเชื่อตรงเนี้ยมีมีความเชื่อมีจิตน้อมไปเนี่ย พรงจะเรียกบุคคลนั้นว่าศรัทธ,ธานุสาลีผู้แล่นไปตามศรัทธ,ธาแค่เนี้ยยมมีคุณสมบัติแค่เนี้ยยมพ้นจากปุถุชนแล้วนะและคนคนนี้จะไม่ตายก่อนได้โสตาปฏิผลยังไงคนนี้ต้องได้โสตาปฏิผลก่อนตายเห็นนะดังนั้นเนี่ยอะไรที่ง่ายๆอย่างเนี้ยยมเชื่อในความไม่เที่ยงเชื่อในการเกิดการดับสัจจะความจริงของโลกจบแล้วทุกอย่าง ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงทิศที่ความเห็นของโยมแบบนี้ได้เพราะมันคือความจริงที่โยมหยิบอะไรมาล่ะต้นไม้เกิดตายไหมเกิดตายคนเกิดตายไหมสัตว์เกิดตายไหมสุขที่ทุกคนมีอยู่เกิดดับไหมเกิดดับเราได้สุขวันนี้ก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันทุกข์ก็เกิดดับถ้าโยมปล่อยวางสุขได้โยมก็ปล่อยวางทุกข์ได้แต่คนเนี่ยจะยึดสุขแต่ไม่อยากได้ทุกข์ แต่มันเป็นเวทนาอันเดียวกันเพราะติดอันนี้มันก็ติดอันนี้พ่วงกันมาด้วยไงอืมแต่ถามว่าเวลาเราปล่อยสุขเรากลัวเราไม่ได้เสพสุขเหรอไม่เป็นไรเราเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงได้ไงทธเจ้าก็บอกแล้วเธอเพียบพร้อมด้วยพวกทรัพย์ทั้งโลกเนี่ยได้หมดแต่ไม่ติดมันมันเป็นสิ่งที่ทําได้ไงมันไม่ใช่ว่าคนจะต้องมาบวชมดจะต้องเป็นคนจนหมดไม่จําเป็นแต่โยมต้องมีสุตตะ มีองค์ความรู้ว่าโยมจะต้องมีอะไรประกอบเช่นมีศรัทธาในพระเจ้ามีสินห้ามีสุตตะคือฟังมากฟังบ่อยมีจาคะมีปัญญาจบแล้วห้าอย่างโยมจะเป็นคนที่เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้คู่กันเลยเนี่ยเวลาตายปริพันธ์หรือเป็นโสดาบันคุ้มแล้วเพราะการที่โยมตายไปเนี่ยดินมหาปัตตพีไงทุกคติเสี่ยงมาก และจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกทีพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โห oh. ยาวเหยียดเลยระหว่างนั้นไปรอไหนสามกติข้างล่างเสียส่วนใหญ่ยังไงก็ต้องได้ได้พบเท้าสากกายังไม่รอดเลยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหมอ่าเพราะนั้นแค่นี้เองยังมีเชื่อในพระเจ้าสินห้าสินห้าไม่ครบก็ยังได้เลยพระเจ้ามีคุณธรรมอย่างอื่นมาทดแทนไงใช่ไหมอ่าสุตตะฟังมากจาคะ วางจิตถูกต้องทานจะเศร้าหมองทานจะตานนีดมากหรือน้อยไม่สนใจวางจิตถูกต้องจบแล้วเห็นนะปัญญาแค่เนี้ยห้าอย่างเหตุสมปราถนาและการได้อริบุคคลอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจสบายๆนั้นถ้าเรามีมีองค์ความรู้เนี่ยโยมใช้ชีวิตง่ายสบายไม่ซีเรียสแล้วก็อยู่กับชีวิตแบบมีความสุข ว่าเราก็อยู่กับพกษัพของเราได้ไม่ได้ขวางกันนะคนที่คิดว่าขวางกั้นคือเขาไม่มีองค์ความรู้แค่นั้นเองนะอืม